สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาโชว์เครื่องรางของสะสมอีกเช่นเคยนะคะ เป็นจี้อ้ายเท่ง อ้ายเท่ง ยอดทองกวักมหาลาภเป็นของ บูชาเป็นความเชื่อนะคะของบรรดาพ่อค้าแม่ขายอีกอย่างหนึ่งนะคะอ้ายเท่งยอดทอง กวักเงินกวักทองเรียกโชคเรียกลาภอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นของดีจากทางใต้ซึ่งเป็น แนวถ้าพูดถึงก็เหมือนนางกวักเนี่ยแหละค่ะในข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยคุณ อันนี้แทะของไม่ก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่แต่ก็คือเขามันแปลกๆดีฉันก็เลย ไม่รู้นะทางบ้านฉันเขาก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักแต่ฉันเห็นเอ๊ะอะไรแปลกๆฉันก็เลยลองบูชามาก็ดูประวัติก็คืออ้ายเท่งก็เป็น ตัวละครหนังตะลุงนะคะเป็นตัวตลกอย่างหนึ่ง ก็จริงๆแล้วประวัติความเป็นมาเขาก็อยู่ทางใต้ค่ะเป็นอะไรความเชื่อเนาะก็มาทำเป็นเครื่องรางของขลังก็มีไว้อุ่นใจค่ะไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ ถามว่า มันก็เป็นของสะสมอย่างหนึ่งเป็นทองเหลืองค่ะคุณก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากมายก็มีไว้ก็ เป็นเก็บไว้เป็นคอลเลกชันถามว่ามีไว้สบายใจก็มีไว้เถอะค่ะอ้ายเท่งยอดทองกวักมหาลาภนะคะเผื่อใครมีก็ลองบูชาดูค่ะเผื่อจะมีโชคมีลาภเช่นกันนะคะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ